สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแกงไก่ใส่บักฟัก วัตถุดิบของเฮาก็สิมีตามนี้เลยจ้า ล้างทำความสะอาดของเรียบร้อย เฮาก็มาหั่นเตรียมของกัน ก็สิมีต้นหอมค่ะ ก็หั่นๆ แบบนี้ไว้เลย ต้นหอมแล้วก็เป็นใบแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่ ภาษาอีสานก็เอิ้นว่าผักอีตู่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นตะไคร้ ตะไคร้ก็หั่นบางๆ ก็สิมีบักฟักนะคะ บักฟักหน่วยใหญ่ๆ หน่วยบักใหญ่แฮง แกงหม้อบักใหญ่นะคะมื้อนี้ หั่นๆๆ ไว้นะคะ อันนี้ก็ปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็เอาในมันออก หลังจากนั้นเฮาก็จะตำพริก ตะไคร้ หอมแดงนะคะ ตำรวมกันไปเลย นี่ค่ะ ตำ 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 ตำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้จ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็เทน้ำมัน แล้วก็เอาส่วนผสมที่เฮาตำเมื่อกี้เนาะค่ะ ลงไปผัด ผัดให้หอม หลังจากนั้นนะคะ เฮาก็เอาไก่ลงไปผัดผสมกันเลย แล้วก็เอาน้ำล้างครกเนาะค่ะ เทน้ำลงไปให้พอท่วมไก่ แบบนี้เลย โอ้ย หอมมากๆ เลยค่ะ อยากให้ได้กินนำเด้ ถ้าให้ไก่สุกนะคะ พอไก่สุกแล้ว เฮาก็เอาน้ำปลาร้าใส่ลงไป น้ำปลาร้าตัวนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าต้มสุก ก็แล้วแต่เฮาเลยว่าเฮาสิใส่ยี่ห้อใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ใส่ไปสามบ่วง หนึ่งบ่วง สองบ่วง สามบ่วง <laughs> ใส่แล้วเฮาก็คนๆๆ จักหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยบักฟักเลย นี่นะคะ บักฟัก แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อย น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบบักกูด หอมมากๆ เลยค่ะพี่น้อง ตามด้วยใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้นหอม หลังจากนั้นเราก็ถ่าให้มันสุก มาค่ะ สุกแล้ว ซิม อุ้ย แซ่บหลาย นัวหลาย แซ่บแซ่บแซ่บ คนอีหยังมาผู้งาม ทั้งผู้งาม ทั้งเฮ็ดแนวกินแซ่บ